สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ เดิมช่องนี้ชื่อว่าช่องรัชดา HU นะคะ ตอนนี้ คุณย่าทำอาหารบ่อยๆ ทำอะไรบ่อยๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะชื่อช่องคุณย่าพาชิมน่าจะเหมาะกว่านะคะ ก็ขอต้อนรับกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ เรามาทำอาหารมื้อเย็นกันดีกว่าค่ะส่วนผสมผัดเผ็ดสะตอของ คุณย่านะคะ จะเป็น แบบไหนนะคะ ก็ตามสไตล์ของคุณย่า เช่นเดิมอะค่ะ เรามาดูกันนะคะ
และส่วนผสมนะคะ ของเมนูผัดเผ็ดสะตอของคุณย่านะคะ หมูกุ้งและปลาหมึกรวมกันเลยนะคะ แล้วก็สะตอค่ะ อันนี้ก็เป็นกะทินะคะกะทิเพื่อไว้ ผัดน้ำพริกพริกแกงอะค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวนิดนึง น้ำปลาเล็กน้อย นมข้นนะคะนมข้นรสจืดนะคะ นมข้นจืด พริกแกงค่ะพริกแกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคุณย่าจะปรุงยังไงนะคะ เรามาทำด้วยกันเลยค่ะ
ติดเตานะคะ ย่าจะไม่ใช้น้ำมันพืชนะคะ คุณย่าจะใช้กะทิค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่กะทิลงไปนะคะ เราใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วรอให้เดือด เดือดสัก พอดูไม่ให้แตกมันนะคะ แล้วค่อยเอาพริกแกงพอน้ำกะทิเราเดือดสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ มันก็จะแบบข้นๆนะคะ เราก็เอาพริกแกงไว้ผัดเลยค่ะ พอเราผัดน้ำพริก จนหอมนะคะ เราก็เติมกะทิที่เหลืออยู่อีกนิดหน่อยลงไปอีก ตอนนี้น้ำพริกของเราก็มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูปลาหมึกและกุ้งลงไปค่ะ ที่เล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะเพื่อปรุงรสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาใส่สะตอเลยค่ะ แล้วเราก็มาเติมน้ำปลากันค่ะ น้ำปลานี้เล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ ก่อนใส่น้ำปลานะคะ พอเราใส่ น้ำปลาอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ใกล้สุกแล้วค่ะ พอ ใกล้สุกแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติม นมข้นจืดลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อกี้คุณย่าไม่ได้บอกใช่ไหมคะ คุณย่าก็เตรียมใบมะกรูดด้วยค่ะ ไว้โรยหน้าค่ะ พร้อมกับพริกสีแดงเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปด้วยไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ ส่วนเอาก้านไว้ค่ะ แต่พอดีอันนี้นะคะ ใบไม่แก่ค่ะ ก็เลยก้านก็ทานได้นะคะ แต่คุณย่าไปเก็บมาจากต้นค่ะ ค่ะ อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนๆแบบนี้ค่ะ หอมนะคะ ดูคุณย่าทำแล้วจะคิดถึงบ้านกันนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองอะค่ะ อาจจะไปอยู่ต่างถิ่นนะคะ ที่มาดูอะค่ะ อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ คุณย่าก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ เพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ผัดเผ็ดสะตอในแบบฉบับของคุณย่าพาชิมนะคะ เข้าครัววันนี้ มีเมนูแซ่บๆค่ะ รสชาติจัดจ้าน ง่ายมากเลยค่ะ ใส่นมข้นจืดลงไปด้วยค่ะ จะทำให้รสชาติของอาหารเลิศเลยแหละค่ะ
คุณย่าจะชิมแล้วนะคะ ชิมนะคะ
รสชาติของเครื่องแกงนะคะ มันนัวค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะว่านัวมาก อีกสักคำนะคะ เจอเนื้อปลาหมึกเข้าไปค่ะ เนื้อปลาหมึกนะคะ หนึบหนึบหนึบ กรอบค่ะ เนื้อปลาหมึกนะคะ ยัง อร่อยอะค่ะ อีกสักคำก็แล้วกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ คุณย่าเนี่ย ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยมากค่ะ ต้องไปทำกันนะคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ทำให้เพิ่มรสชาติขึ้นมาก็คือนมข้นจืดนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ มันทำให้รสชาติของอาหารนี่อร่อยอร่อยค่ะ ถ้าแกหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ